สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาห้าง อุ้ยนานๆมาโรบินสันที นี่ของช่ำๆ มีแต่อันสวยๆ
นำเข้าจาก ยู เอส เอ
<laughs> Made in ยู เอส เอ มากับแม่สีตางนะคะวันนี้ <laughs> แม่สีตางชอบอะไรคะ เมื่อกี้แม่สีตางอยากกินอะไรแตงกวาดองใช่ไหม
แต่ว่าเราไม่มีฉันนี่หาได้กว่า
โอ้ยอันนี้สวยมากเลย
โอ้ยตอน
ดู
เจอแต่มะกอกว่ะ
นี่ นางอยากกินอันนี้ นางอยากกินอันนี้ โอ้โห ละลานตานางไปหมด
นี่เหรอล่ะเอาปลาร้ามาล่ะ
<laughs> ปลาร้าขวดแล้วไหนหกสิบห้าบาทก็
อยากลองไหมล่ะ
หยุบแล้วหกสิบห้าบาท
มันจะ
ลองไหมล่ะ
มันจะเหม็นกว่าปลาร้าบ้านเรา
<laughs> แม่สีตางอยากลอง
เพราะว่าเปิดมาแล้วเห็น
<laughs>
คือเปิดมาแล้วคือลองกรี
ตอนนี้หาอะไรตอนเนี้ยไหน
แตงกวาดองไม่เจอเจอแต่ผักกาดดอง
หาแตงกวาดอง ข้างล่างสุดนี่ไงคะ โอ้ยของละลานตามากทุกคน
ไม่มี
โรบินสันสกลนครนะคะ โซนอะไรนะ โซนท็อป เออ โซนท็อป
โซเสียตังค์
<laughs>
เฮ้ยข้าวอะไรวะ
อะไรเนี่ย
กินข้าวแกงกะหรี่
โอ้ย ชาซากุระก็มาว่ะ
โอ้ยอยากซื้อข้าวนี่ไปหุงกินว่ะไปทำหมกข้าวหมกอะข้าว
ชาซากุระเหรอชากะทิเหรอ
ข้าวอินเดีย ข้าวอินเดีย
อ๋อถามเขาเลยเออข้าว
เห็ด เขาทำข้าวหอมข้าวหมกอะ
ข้าวหมกเม็ดยาวๆอ่ะ
ข้าวหมกไก่อะ อืม
อุ้ย ของนำเข้าเพียบเลยอะ
เออเราจะหาแล้วล่ะคนนี้ยอมกินเลยหมูข้าวอินเดีย เห็นเขาทำอยู่ติ๊กต็อกอร่อยมาก
เครื่องดื่มโคบูชา
ข้าวอินเดีย
อันนี้เราจะไม่เห็นในร้านทั่วไปนะคะ ในท็อป ท็อปสาขานี้ของเยอะมากเลยนะ เออ เอาเรื่องนะ ของนำเข้าเยอะมาก วันนี้พาแม่สิตางมาก็วนเวียนอยู่โซนนี้แหละ ของดองนี่แหละ ไอ้ข้างล่างมันเป็นอะไรนะ มีกระเทียมดอง อ๋อ มีพวกของดองต่างๆ เดี๋ยวไปหาโซนไวน์ก่อน อยากเลือกไวน์ไปกินสักขวด
อ่ะเราเดินไปต่อ
ไป
แล้วร้านตา
เดินเลยค่ะ
แต่ไม่รู้จักทุกอย่างเป็นน้ำเข้า
เพียบเลย อุ้ยน้ำผึ้งวันนี้สวยจังอะ ชอบขวด เป็นคนที่แพ้ขวดมาก
แล้วผัวก็เอาไปเขี่ยวบุหรี่
แพ้ขวดมาก ขวดสวยๆอะ
นี่ถ้าแพ้ขวดแพ้ถุงนี้
อ๋อ ไอ้ข้างบนนั่นเหรอ
เป็นผู้
อ๋อ สวยอะ ขวดสวย ดูสิมีแต่อันสวยๆอะ ก็มาอย่างเงี้ยก็จะแพ้อย่างนี้แหละ
เจอแล้วโซนเมา
ไหนโซนเมาหาโซนเมายัง
โซนเมาอยู่ฝั่งนู้น
ตายแล้วเขาย้าย <laughs> เขาย้ายที่เขาไม่ให้เรา
เขาย้ายหนีเรา
<laughs> มารอบก่อนยืนเป็นชั่วโมงอะ คิดดู
ซื้อไปสักขวด
วันนี้หาไวน์วันนี้ตามหาไวน์อุ้ย มันเป็นเบียร์อะไรเนี่ย เบียร์นำเข้าสวยๆเลย ไหนอะโซนเมาแม่
โน่นโน่นโน่นฝั่งนู้น
ไปเลยค่ะตามไปโซนเมาเลยค่ะ อุ้ยขนมขบเคี้ยวพร้อมเลย เรียบร้อยเลยวันนี้ช่ำ
โอ้โห
ๆอื้อหือละลานตามาก อือหือ ป๊าดทุกคน
ซื้อให้ลุงวัดวันเกิด เอ็ก โอ
ตัวเองยังกินเหล้าขาวอยู่ <laughs> ตอนนี้ อุ้ยมีแต่อันคือเป็นคนที่แพ้ขวดขวดสวยๆอย่างเงี้ย
เออ
โห โคตรสวยชอบขวดมาก
เหล้า อันนี้เหล้าสิบห้าปี
โหเฮนเนสซี่หมื่นกว่า
โอ้โห
โหพระเจ้า
สามพันก็สวย
โอ้โห
โอ้โหเอ็กโอหมื่นกว่า
เออขวดนี้เราซื้อไปแล้วอันนี้เราเคยซื้อไปแล้วแจ็คสีดำเนี่ย แต่เราอยากได้ไวน์ตัวเนี้ยนะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเลยคือว่า โหนี่หมื่นกว่า
วาสนาใครก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ใช่วาสนาเราแล้วแหละ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดหกห้า
โอ้โหพระเจ้าช่วย
ก็สมควรหมื่นแล้วแหละหมักมาขนาดนั้น
เออ เอาไปก็ไม่กล้ากินหรอกดูแล้วดูทรงแล้ว อุ้ยขวดนี้สวยว่ะสวยมาก โอ้ยใส่น้ำกินแช่เย็นนะ ขวดมันนะ
ว้าว
โอ้โห โหมีแต่ขวดสวยๆเนี่ยความเหล้าอะนะตัวเองไม่กินเหล้านะแต่แบบชอบขวดดูสิ
นี่อันนี้มอบให้ลุงมอบให้ลุงวันเกิดอะไรอันนี้สวยเนี่ยเป็นทอง
แต่กินล่า
ตาม อันนี้เป็นทอง
แต่กินล่าอือคุณดู ไม่ได้แพ้อะไรเลยแพ้ขวดสวย นี่ขวดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อ๋อ นี่แหละโซนเมาที่ใฝ่ฝัน เดี๋ยวเดินก่อน ไหนไวน์ โหโซนข้างบนนี่ก็จะแพงๆหน่อย อุ้ยวายฉันเห็นขวดนี้ฉันชอบมากโอ้โห
ฉันว่าแล้ว
โคตรสวย สวยมาก
อันนี้เราไปกินที่นี่ไง
อันนี้กินแล้วไอตัวเนี้ยเคยกินแล้วแชมเปญตัวเนี้ย
ที่นู่น
เฮ้ยแต่ตัวนี้คือ love เลยตัวเนี้ยสวยมากตัวนี้น่ะ พระเจ้าช่วย โอ้โห
คืออะไร
ไวน์
ไว้ขาวเหรอ
น่าจะแชมเปญเป็นแชมเปญ อุ้ยขวดสวยมาก อุ้ย love เลยอันนี้นะ love เลยเออน่าจะเป็นอันนี้ไวน์ขาว
อืม หกร้อยเก้าเก้า
อันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ sparkling wine หรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้
ค่าเหล้าประมาณเก้า
ไม่ค่อยถนัดแต่ว่าชอบขวด
หกร้อยเก้าเก้านี่ค่าเหล้าประมาณเก้าเก้าค่าขวดหกร้อย
ตกแตกนี่ฮาเลยนะ พาอายด้วย
ตั้งกันวิจารณ์จะอายเขาเสียงดัง
อุ้ยอะไรเนี่ย ชาไอ้ไม่ใช่ชาสิอะไรนะไวน์กุหลาบเหรอ โอ้ยขวดมันสวย ผมมีแต่ขวดสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน ดูสิ โอ้ โอ้โหฝั่งนี้
วันนี้น่าจะอร่อยนะเจ็ดร้อย
โอ้โห
ไอ้กับ
อะไรวะที่เขารีวิวเราบอกว่ากินง่ายๆอร่อยอร่อย เราก็ไม่ถนัดไวน์ด้วยสิแต่ชอบขวด
หมื่นห้าเอาไหม นะครับ
เล็งขวดนี้ไว้เนี่ยสีชมพูนี่แซ่บๆนี่ตัวนี้แหละไม่รู้แซ่บไม่แซ่บไม่รู้แต่ว่าเล็ง
ครับ อาจ๋า กระเป๋านี้หมื่นห้าจ้ะมึงมาดูได้เจอแล้ว หมื่นห้าค่ะ
กระเป๋าอะไรอะ
เหล้าค่ะ
อะไรหมื่นห้า
เหล้าอยู่ในกระเป๋าหมื่นห้าค่ะ
โอ้โหพรีเมียมสุดๆหมื่นหกเลยจัดตีไปหมื่นหกเลยอันเนี้ย
บลูอะไรนะ อืม
เออ วาสนาใครเนาะ นี่จะเซ็ตคู่นี่พันเจ็ดเซ็ตคู่
อืม
โซนข้างล่างก็เห็นได้ทั่วไปเนาะโซนโซนเอโซนชั้นล่าง เห็นได้ทั่วไปแต่แบบโซนที่อยู่ชั้นบนๆหน่อยก็จะแบบงานนำเข้า โอ้ละลานตามาก ตอนนี้เราก็เจอนางเอกของเราแล้วนี่แหละขวดนี้แหละสี สีนี้แหละที่เล็งไว้ต้องเอากลับแน่นอนในวันนี้
หืมฉันได้ลองกิน
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะคือวันนี้ก็เป็นคลิปตื่นเต้นที่เจอ นะเหล้าขวดแปลกๆไวน์ขวดแปลกๆนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้นะคะสวัสดีจ้า ชัมโบ ปึ้ง สวยมาก